สวัสดีค่ะ เราจะตอบคำถามกันค่ะ <coughs> เออคำถามแรกบอกว่า พอดีนั่งสมาธิไปแล้ว เกิดอาการเหมือนหายใจไม่ค่อยออก ติดติดอยู่ที่คอ ลุกไปกินน้ำ แล้วกลับมานั่งก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่พอเลิกนั่งสมาธิแล้วก็หายใจเป็นปกติ อาการประมาณนี้ควรทำอย่างไร คือบางครั้งเนี่ยนะคะเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ย แล้วเราก็กำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ย บางทีเราจะรู้สึกคล้ายๆกับว่าลมเราไม่ปกติ เพราะเรา เราไม่เคยที่จะสังเกตลมเรา แล้วก็เราก็ โดยไม่รู้ตัวค่ะ เหมือนอย่างสังเกตดูถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย <coughs> เราเย็บผ้าเนี่ยค่ะ พอเวลาเราจะสนด้ายกับก้นเข็มของเราเนี่ย เราอั้นหายใจเพราะฉะนั้นพอนั่งสมาธิเนี่ยโดยไม่รู้ตัว เราก็เหมือนจะพยายามอั้นลมหายใจของเรา มันก็เลยรู้เกิดอาการเหมือนหายใจไม่ค่อยออก ติดติดอยู่ที่คอ หรือว่าบางทีใจของคุณอาจจะสงบไม่ได้ฟุ้งซ่านมาก ไอ้ลมมันก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลง เราก็เลยรู้สึก คือปกติเนี่ยเราไม่เคยสังเกตลมเราละ เอางี้ก็แล้วกันนะคะ ว่าเราหายใจ เพราะ เพราะปกติเราหายใจเนี่ยเราจะเกือบจะไม่รู้เลยว่าเราหายใจ ถ้าเผื่อมีครูบาอาจารย์มาถามเราว่า นี่ตอนนี้หายใจเข้าหรือหายใจออกเนี่ย ตอบทันทีไม่ได้หรอกค่ะ ต้องมาลองออก หายใจออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าคุณอาจจะไม่ได้ฟุ้งซ่านหรือไม่ได้อะไรเลย ลมมันก็เลยค่อยๆละเอียดเข้าละเอียดเข้า ทีนี้พอเราไม่เคยสังเกต พอเราไปสังเกตเข้าแล้วลมเรา มันน้อยมันละเอียดเนี่ย เราก็เลยรู้สึกเหมือนอย่างกับว่า เอ๊ะ เรา เราเกร็ง เรา เรารู้สึกเหมือน หายใจไม่ค่อยออกติดติดอยู่ที่คอนะคะ อย่าไปสนใจมันค่ะ แล้วก็ แต่พอเลิกนั่งสมาธิแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้สนใจที่จะดูลมหายใจเรา เราก็เลยรู้สึกเหมือนหายใจเป็นปกติ มัน มันคงเป็นเพราะว่าเราไม่คุ้นเคย แล้วเราไม่เคยจับสังเกตลมเรา แล้วพอเราไปจับสังเกตเข้า เราก็เลยรู้สึกว่ามัน มันแปลก มัน มันติดติดอยู่ที่คอ มันหายใจไม่สะดวก คราวนี้ช่างมันค่ะ เรา เราตามลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก เราก็ทำตามอย่างนั้น แล้วก็ไม่ต้องไปสนว่าลมมันจะ ละเอียด หรือลมมันจะหยาบ หรืออะไร เพราะว่าถ้าเรามีอารมณ์ โลภอยากได้หรือโกรธเนี่ยลมเราก็จะผิดปกติจากปกติไปนะคะและระหว่างที่นั่งก็อาจจะ เอ๊ะกังวลเออกลัวๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยลมมันก็จะผิดปกติไปนะคะอย่าไปอย่าไปสนใจมันเพียงแค่ว่ารู้ว่าลมเข้าก็หายใจเอ่อพุทลมออกก็โทแล้วต่อไปก็ไม่ต้องกลิ้งตามลมอยู่ที่ปลายจมูกนี่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆไป ถ้าเรายิ่งไปสนใจมากยิ่งไป กำหนดอย่างโน้นอย่างนี้มากเนี่ยมันยิ่งวิปริตใหญ่เลยและคราวนี้เราก็เกิดอารมณ์อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นมันก็เลยทำให้ลมของเรายิ่งแปรปรวนใหญ่เลยแล้วเราก็กังวลตกใจนะคะลองลองอย่างนี้ดูแล้วก็ อาจจะ นั่งสมาธิได้ดีขึ้นแล้วมันรวมมันก็รวมไปมันมันเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันค่ะ